เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมอาจจะเล่าตัว ไอ ซี พี เอ้ยตัว เอ เอ ไปก่อน แต่เนื่องจากว่าตัวตัวนี้ผมไม่ได้ส่งสไลด์ให้ดูก่อนนะวันนี้เดี๋ยวอาจจะ ส่งสไลด์ให้ตามหลังนะครับ แล้วก็จะขอพูดคร่าวๆนิดนึงว่า ตัววิเคราะห์หาโลหะหนักในน้ำเนี่ยมันจะมี ขั้นตอนหรือมีวิธีการยังไง นะครับ แต่ก่อนที่จะพูดตรงนั้นผมเนี่ยผมอาจจะเล่านิดนึงในเรื่องของการ การหาแบคทีเรีย ในน้ำสักนิดนึงก่อนดีกว่า นะครับ ขออนุญาตแชร์แชร์นิดนึงนะครับ ขออนุญาตแชร์ใหม่นะครับ โอเคอันนี้น่าจะเห็นอยู่นะครับ ในตัวอย่างน้ำ นะครับ ในน้ำเสียและน้ำผิวดินมันจะมีพารามิเตอร์ อยู่กลุ่มหนึ่งที่มีการตรวจวัดหาค่า แบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ นะครับ ถ้าเป็นน้ำผิวดินนะครับ น้ำผิวดิน หรือน้ำเสียเนี่ยนะครับจะมีพารามิเตอร์อยู่ อยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องการมีการวิเคราะห์ตัวตีประเด็นนี้ไม่ได้ใส่ไว้ นะครับ ที่จะมีตัวที่มีชื่อว่าอ่า โคลิฟอร์มแบคทีเรีย นะครับ โคลิฟอร์มแบคทีเรียเองเนี่ยเป็นแบคทีเรียที่มาจาก สิ่งขับถ่ายของไม่ว่าจะเป็นของคนมูล หรือว่าเป็นมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยที่เกิดจากการย่อยของของสัตว์หรือของคนสิ่งมีชีวิตเนี่ย จะมีแบคทีเรียอยู่กลุ่มหนึ่งก็เป็นโคลิฟอร์มแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรียพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในน้ำมากมันทำให้น้ำเน่าแล้วก็ถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆแล้วก็สู่ร่างกายด้วยเนี่ย มันจะทำให้เกิดโรคท้องร่วงได้ นะครับ เพราะในในมาตรฐานน้ำทิ้ง นะครับก็จะมีการระบุหาโคลิฟอร์มแบคทีเรีย สำหรับน้ำทิ้งที่เป็นน้ำทิ้งชุมชนน้ำทิ้งจากคอนโดน้ำทิ้งจากหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ ต้องหาแบคทีเรียในกลุ่มนี้ ซึ่งแบคทีเรียในกลุ่มโคลิฟอร์มแบคทีเรียเนี่ยจะมีการหาอยู่สอง สองค่า ค่าแรกเราเลือกเป็น total coliform bacteria คือแบคทีเรียทั้งหมด กับอีกค่าหนึ่งเราเลือกเป็น fecal coliform bacteria คือแบคทีเรียที่อยู่รูปของ fecal จะมีสองตัวนะครับ ในน้ำในน้ำผิวดินก็ค่อยมีการวัดสองตัวนี้เหมือนกันคือ total coliform bacteria กับ fecal coliform bacteria สองตัว นะครับ ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตออกตัวนิดนึงว่าผมเองผมไม่ได้ถนัดในการหาทางด้านชีวภาพที่เป็นพวกแบคทีเรียบางครั้งบรรยายมันอาจจะคลาดเคลื่อนอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผมอาจจะถนัดทางด้านการวิเคราะห์ทางเคมีหรือว่าทางกายภาพมากกว่าตัวนี้ นะครับ ทีนี้การวิเคราะห์หาแบคทีเรีย วิธีที่เขาใช้เป็นวิธีมาตรฐานนะครับ ก็คือวิธีที่เรียกว่าเป็น เอ็ม พี เอ็น เอ็ม พี เอ็น เนี่ยมันย่อมาจาก Multiple Tube นะครับ โดยแบคทีเรียที่เราวัดก็มีสองตัวที่บอกเมื่อกี้คือ Coliform Bacteria กับ Fecal Coliform Bacteria สองตัวนี้จะวัดคู่กันแล้วก็เป็น step ที่ต่อเนื่องกันนะครับ เป็น step ที่ต่อเนื่องกัน ตอนแรกเราต้องวัดโคลิฟอร์มทั้งหมดก่อน แล้วเราก็จะไปยืนยันอีกทีโดยใช้การวัดเป็น fecal coliform นะครับ ซึ่งการวัดจริงๆมันจะมีสามขั้นตอนและเป็นขั้นขั้นแรกขั้นยืนยันขั้นสมบูรณ์ กระบวนการวิเคราะห์พวกนี้ใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าในแต่ละขั้นเวลาเราบ่มบ่มแบคทีเรียเนี่ยเราต้องบ่มไว้ประมาณสักสี่สิบแปดชั่วโมง เพื่อดูว่ามันมีการเกิดแบคทีเรียขึ้นไหมนะครับ เกิดปฏิกิริยาจากแบคทีเรียหรือเปล่านะครับ เราเราจะมีการใช้เวลาทิ้งไว้นิดนึงนะครับ วิธีการตรวจสอบขั้นแรกนะครับ ในขั้นแรกเนี่ยเราจะหาแบคทีเรียที่สามารถหมักและก็ย่อยน้ำตาลแลคโตสออกมา คือการย่อยน้ำตาลคือการที่แบคทีเรียมันทำงาน มันกินอาหารกินน้ำตาลเป็นอาหาร เสร็จแล้วมันก็จะให้กรดหรือก๊าซออกมา เราก็จะวัดก๊าซที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดไหม ถ้ามันเกิดแสดงว่ามันมีแบคทีเรียพวกนี้อยู่นะครับ ซึ่งแบคทีเรียในกลุ่มที่เราหาในขั้นนี้คือโคลิฟอร์มแบคทีเรียนะครับโคลิฟอร์มแบคทีเรียว่ามีหรือไม่ อันนี้ก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อดูดูว่ามันเกิดไหมดูที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนที่ยืนยันว่ามันมีโคลิฟอร์มจริงหรือไม่ ก็จะเอาเชื้อที่ได้จากจากการเกิดในหลอดเมื่อกี้นะครับ มายืนยันต่อโดย โดยมาเลี้ยงไว้เอาเอาเชื้อที่ได้เนี่ยมาเลี้ยงไว้ในอาหารเลี้ยงเชื้อตัวหนึ่งแล้วเรียกเป็นอาหารที่เป็น Brilliant Green Green Bright นะชื่อมันอาจจะจะยากนิดนึงนะ แล้วก็สาร อี ซี Medium นะครับเพื่อดูว่าเกิดผลบวกไหม อันนี้ใกล้ๆโควิดแล้วนะ โควิดเกิดผลบวก แสดงว่าถ้าเกิดผลบวกแสดงว่ามีตัวโคลิฟอร์มอยู่แน่นอน เราก็สามารถบันทึกผลได้นะครับ อันนี้คือขั้นยืนยันผลก็เลยเป็น เป็นการเลี้ยงอาหารแข็งนะครับ แต่ปกติถ้าเราวิเคราะห์น้ำโดยส่วนใหญ่ในขั้นยืนยันผลเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่ได้ทำเราอาจจะทำแค่ตัวขั้น จริงๆแค่ขั้นนี้ก็ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ อาจจะไม่ต้องไปถึงขั้นยืนยันเท่าไหร่ หรือบางครั้งในการวิเคราะห์น้ำบางทีก็ในขั้นแรกกับขั้นยืนยันเนี่ยมันคือขั้นเดียวกัน ก็คือเราเราใช้เลี้ยงอาหารในตัวนี้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาวิเคราะห์ step แต่ละ step ให้ละเอียด ก็จะเป็นเอาขั้นยืนยันกับขั้นขั้นขั้นแรกเนี่ยเอามาด้วยกัน โดยเลี้ยงให้อาหารเลี้ยงที่เป็น Brilliant Green เลยนะครับ ถ้ามีมีผลบวกก็คือมันเกิดก๊าซเกิดขึ้นแสดงว่าอันเนี้ยมันมีโคลิฟอร์มแล้วนะครับ ครับ อันนี้คือลักษณะของของการเกิดก๊าซนะครับคือเห็นว่าอาหารเนี่ยอาเลี้ยงเชื้อเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆหน่อย หลอดที่ไม่มีก๊าซก็คือหลอดหลอดหลอดที่สองจากซ้ายที่จากขวา มันจะไม่มีฟองอากาศ ส่วนกอดหลอดอื่นจะมีฟองอากาศที่อยู่ในหลอดเล็กๆนี่ครับ หลอดเล็กๆเนี่ยเราใส่หลอดดักก๊าซคือเวลาเราจะจะทำการวิเคราะห์เนี่ยเราจะหลอดทดลองมา แล้วก็จะมีหลอดดักก๊าซเล็กๆเราใส่คว่ำไว้คว่ำไว้เพราะถ้าเกิดเกิดแบคทีเรียมันทำงานที่มันกินอาหาร มันเจริญเติบโตอยู่ มันจะผลิตก๊าซขึ้นมา ก๊าซที่ถูกดักเก็บไว้ในในหลอดนี้ เราก็สามารถอ่านค่าได้ว่า มันมีแบคทีเรียเกิดขึ้นในหลอดนี้หรือไม่ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างก๊าซที่เกิดนะครับ หลอดดักก๊าซที่ว่าเนี่ยหลอดจะได้เป็นหลอดดูแรมก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวของอ่า ตัว fecal coliform เราจะทำยังไง fecal coliform จริงมันก็คือกระบวนการเดียวกันนี่แหละครับ คือเราจะเอาอันที่เราวิเคราะห์โคลิฟอร์มแล้วว่ามันเกิดก๊าซเราก็เอาเชื้อจากไอ้หลอดที่มันเกิดก๊าซเนี่ยไปวิเคราะห์ต่อ ไปเลี้ยงหาอีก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 ชนิดหนึ่ง นะครับเพื่อดูว่ามันเกิดก๊าซไหมถ้าเกิดแสดงว่ามี fecal coliform เพราะ step ตัวนี้จะต่อกันใช้เวลาในการวิเคราะห์ อย่างละสองวันก็จะเป็นสี่วันจะใช้เวลานิดหนึ่ง นะเราก็สามารถรายงานผลต่อได้ว่า มันมีค่า แบคทีเรียแล้วก็มีตัวโคลิฟอร์มเท่าไหร่ ส่วนสารกลุ่มอื่นนะเช่นเป็นอีโคไลอีโคไลเนี่ยเราจะไม่วิเคราะห์ในน้ำในน้ำเสีย อีโคไลเนี่ยเราจะวิเคราะห์ในน้ำที่เป็นน้ำน้ำน้ำสระว่ายน้ำถ้าใครทำงานด้านมอนิเตอร์ด้านการติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำจาก จากพวกน้ำน้ำน้ำอาคารเช่นน้ำจากคอนโดมิเนียม ปัจจุบันก็มีการวิเคราะห์น้ำเสียกับน้ำที่อยู่ในสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำก็จะมีการวิเคราะห์อีโคไลด้วย นะครับ ส่วนถ้าเป็นน้ำเสียเราวิเคราะห์แค่โคลิฟอร์มอย่างเดียวนะครับโคลิฟอร์มแบคทีเรียกับ fecal coliform อย่างเดียว ส่วนในสระว่ายน้ำเนี่ยอาจจะวิเคราะห์อีโคไลแล้วก็มีเชื้ออื่นอีกสองสามตัวซึ่งมันต้องไม่มี นะครับ อันนี้คือลักษณะหรือ step ในการวิเคราะห์หาตัวของ ของจุลินทรีย์นะครับ วิธีนี้เราทำหลอดหลายหลอดหน่อยเราไม่ใช่ทำเป็นหลอดเดียว ทำเป็นสามหรือห้าหลอดเขาเรียกเป็นซีรีส์นะครับมันก็เลยเป็นชื่อว่าเป็น multiple ก็คือมีจำนวนเยอะ นะครับ ให้ดูคร่าวๆในการวิเคราะห์นะครับ ของโคลิฟอร์มแบคทีเรียกับ fecal coliform แบคทีเรีย ที่ที่ส่วนใหญ่เนี่ย คือหลักๆเลยนะครับ ถ้าใครทำงานที่เก็บตัวอย่างน้ำที่เป็นน้ำที่อยู่อาศัยหรือน้ำจาก ห้องน้ำ จะวิเคราะห์สองตัวนี้แน่นอนนะครับ อันนี้ ผมขอจบตัวของ อ่า คิว ซี ไว้แค่นี้นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยวิเคราะห์กันมากนะครับ